สำหรับคนที่ใช้รถส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถตัวเองก็มักจะสังเกตได้ง่ายนะครับเวลาที่รถเรามีอาการผิดปกติอะไรบางอย่างนะครับอย่างเช่นในกรณีที่ผมจะพูดถึงนี่ก็คือตอนเช้าๆนะครับที่ผมลงมาสตาร์ทรถเนี่ย จะรู้สึกถึงอาการที่สตาร์ทแล้วสะดุดเล็กน้อย แต่ปัญหาคล้ายๆกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในกรณีที่ใช้แบตมานานหลายปีแล้วแบตใกล้จะเสื่อมหมดอายุนะครับ แต่สำหรับเหตุการณ์ที่ผมเพิ่งเจอก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ไม่ถึงปี จากนั้นผมพบว่าขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกเนี่ยมันมีสภาพเป็นอย่างนี้ครับ ไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกว่าขี้เกลือนะครับ ก็จะเป็นสาเหตุทำให้รถเราเนี่ยสตาร์ทสะดุดติดขัดนะครับเพราะว่าไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยไปเลี้ยงการทำงานของตัวเครื่องเนี่ยถูกขัดขวางโดยเจ้าพวกนี้แหละครับ ทีนี้ทำยังไงดีครับก็ต้องจัดการมันเสียจะปล่อยไว้ทำขี้เกลืออะไร วิธีการก็เอาน้ำต้มเดือดมานะครับ ก็ราดลงไปง่ายๆแค่นี้แหละครับขี้เกลือก็จะละลายหายไป สังเกตเห็นอะไรตรงนี้ไหมครับ ที่ขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับมีรอยแตกที่พลาสติกเห็นไหมครับตรงนี้น่าจะสันนิษฐานได้ว่ารอยแตกพวกนี้มันทำให้สารเคมีข้างในเนี่ยออกมาตามรอยแตกได้ทำให้เกิดขี้เกลืออย่างที่เห็น ลักษณะแบบนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรปล่อยไว้สักอาทิตย์หนึ่งขี้เกลือก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นหาทางแก้ถาวรกันดีกว่าครับ วิธีที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือใช้กาวตาช้างนะครับ หยอดลงไปเพื่อซ่อมไอ้เจ้ารอยแตกตรงเนี้ยอุดมันซะ หลังจากทิ้งไว้ให้กาวแห้ง ผมก็จะใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ครับเรียกว่าแหวนกันขี้เกลือ หาซื้อง่ายตาม Shopee Lazada นะครับ ราคาคู่ละประมาณสิบกว่าบาทเท่านั้นเอง ก็จะเอามาใส่เหนือรอยแตกนะครับ แต่ผมจะไม่รื้อเจ้าขั้วแบตออกมานะครับตอนนี้ผมจะใช้วิธีเอากรรไกรตัดแหวนกันขี้เกลือนี่แหละจากนั้นแปะเข้าไปเหนือรอยแตกที่ขั้วแบตนะครับ ตัวแหวนรองกันขี้เกลือเนี่ยมันจะชุบน้ำยาอะไรบางอย่างมานะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ใช้มือจับนะครับก็จะใช้คีม ในการจัดวางเพื่อไม่ให้มันสัมผัสกับมือนะครับ หลังจากที่ทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็เช็คงานเป็นระยะระยะ จนมาถึงวันที่ตัดต่อวิดีโอเนี่ยนะครับ รวมแล้วก็ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็ยังไม่พบอาการเดิมนะครับ ที่มีขี้เกลือขึ้นมาเกาะนะครับ ก็สรุปว่าตอนนี้ใช้ได้ผลดีนะครับ เรื่องนี้ก็ฝากไว้ครับ เพื่อให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยลองเอาไปใช้ดูนะครับ เผื่อจะแก้ปัญหาได้อย่างที่ผมทำนะครับ ถ้าชอบที่ผมทำคลิปแก้ปัญหาอะไรแบบนี้นะครับ ก็รบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้สักนิดนึงนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ